สวัสดี
สวัสดีครับ จริงๆวิ่งมาราธอนไม่ยากสมัครวิ่งยากกว่า เพราะเดี๋ยวนี้
อืม จริงชอบ
รายการคนชอบแล้วแบบจะเต็มไวมาก นะจริงๆอยากให้ให้เริ่มสัก สิบกิโลเมตรก่อนสิบกิโลเมตรแรกเสร็จค่อยขยับไปทีละขั้นตอนเราจะไม่ข้ามกระโดดไปไปขั้นสุดท้ายเลยเราจะค่อยๆไปทีละขั้นทีละ
สอบเที่ยว
step ใช่
ไม่ได้เหรอคะทีเดียวเลย
<laughs> พาร์ทไม่ได้เลย
น้องฟ้าเกิดทันสอง
สองกิโล
สี่สองไม่มั่นใจแต่ว่าคือเคยเคยเคยไปวิ่งกับพี่ชายแล้วเขาวิ่งไปถึงเราก็ไปถึงแต่อีกครั้งหนึ่งคือไปวิ่ง
สิบเอาสิบก่อน ครับ
กับแฟน
ครับ
ก็ ก็หยุดกลางทางแล้วก็ไป ไปใดๆช้อปปิ้งไปกินข้าวแล้วก็ไม่ได้รู้สึกผิดด้วย
<laughs> มีแวะระหว่างทางได้ด้วย
ก็ ค่ะก็มุ่งหาได้วิ่งไหม
พยายามอยากจะวิ่งออกกำลังกายอยู่ค่ะ
ได้ไหมครับ
คืออ้อไม่เคยสามารถที่จะออกตอนเช้าค่ะเพราะว่า ฉัน เดี๋ยวพูดไปมันก็จะได้นาฬิกาปลุกยังไม่อยากจะตื่นเลยค่ะ
<laughs> ไม่ไม่อย่างนั้น <laughs> ใช่ตื่นยากมากถ้าออกออกช่วงเช้าไม่ได้ก็หลังหลังเลิกงานใช่หลังเลิกงาน
ออกเย็นใช่อ้อจะออกเย็นแต่ว่าเย็นเนี่ยบางทีมันก็จะ มันหิว ข้าวก็เลยกินก่อนพอกินก่อนเสร็จก็จะรู้สึกว่าเอ้ยออกแล้วมันแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจุก
อ่าก็เอาแค่นี้พอละค่ะเราไหวเท่านี้เอาที่มีความสุข
โอเคถ้างั้นขออนุญาตแนะนำแนะนำคือ ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายหลังหลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยเราจะไม่ทานมื้อหนักๆก่อนเราจะเป็นแบบ มื้อย่อยๆเป็น snack ก็ได้เป็นขนมปังอะไรเล็กน้อยๆพอให้ให้มันพอมีอะไรอยู่ในท้องไม่หิวจนเกินไป แล้วปิดต้องปิดรายการได้ไหมเอ่ย
น่าจะ
หรือพูดปิดแล้ว
เมื่อตะกี้เลยค่ะ
เอาละ
ขอบพระคุณค่ะ
โอเค